สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสตาร์อีกแล้วนะคะ ที่สะใภ้ยูเค นะคะ วันนี้ก็มาเมาท์มอยกันนอกบ้านอีกเช่นเคยเนาะวันนี้จะมาพูดคุยถึงเรื่องอะไรดี ก็จะมาพูดคุยถึงวีซ่าของนักลงทุนนั่นเองนะคะ ก่อนหน้านี้สตาร์เคยทำวิดีโอเกี่ยวกับการมาอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะ มาได้ยังไงบ้างมีวิธีแบบไหนบ้างนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึง ถ้าใครมีเงินเยอะๆแล้วอยากจะมาอยู่ที่นี่นะคะ ก็คือสามารถที่จะมาได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะพาครอบครัวนะคะ จะเป็นครอบครัวเป็นลูกเป็นภรรยาเป็นสามีแบบนี้ก็สามารถที่จะพาเขามาอยู่ที่อังกฤษได้ โดยมีเงื่อนไขดังต่อไปนี้นะคะ ด้วยการทำวีซ่านักลงทุนนั่นเองนะคะ วีซ่านักลงทุนหรือว่าวีซ่าที่จะทำธุรกิจนะคะ วีซ่าธุรกิจของประเทศอังกฤษเนี่ยเขาก็จะมีหลายแบบหลายประเภทนะคะ อย่างต่ำเลยกับเงินลงทุนนะคะ อยู่ที่ประมาณ 2 ล้านปอนด์แบบนี้นะคะ 2 ล้านปอนด์ตอนนี้นะคะ ก็อยู่เกือบจะ 90 ล้านบาทแบบนี้นะคะ แล้วก็ ธุรกิจที่มาทำก็คือการมาซื้อธุรกิจต่อ หรือว่าการที่จะมาบิวธุรกิจที่จะทำยกเว้นที่จะเป็นพวกซื้อบ้านให้คนอื่นเช่าหรือว่าพวกอสังหาริมทรัพย์อะไรอย่างนี้นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะทำยาก แต่ถ้าเป็น business อื่นๆที่แบบมีการจ้างงานอะไรอย่างนี้นะคะ สามารถที่จะมาเป็นนักลงทุนอย่างเช่นการเปิดร้านอาหาร หรือว่าเปิดร้านทำเล็บหรือว่า เป็นพวก บาร์ผับอะไรต่างๆอย่างนี้นะคะ ก็สามารถที่จะทำได้นั่นเองนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเงินลงทุนประมาณ 5 ล้านปอนด์แบบนี้นะคะ คุณก็สามารถเอา 5 ล้านปอนด์เนี่ยไปคูณกับ 44 หรือ 45 บาทนะคะ ต่อเงินไทยแบบนี้นะ ก็จะได้เงินสำหรับ เป็น ตัวเลขที่ชัดเจนขึ้นมานะคะสำหรับการใช้จ่ายหรือว่าเป็นวีซ่าสำหรับนักลงทุนหรืออยากจะมาลงทุนที่นี่นะคะ ทีนี้เดี๋ยวสตาร์จะพูดถึง การที่จะขอสัญชาติหลังจากที่ได้วีซ่านักลงทุนแล้วนะคะ คุณสามารถได้สัญชาติหลังจากอยู่ที่นี่ 5 ปีนะคะ แต่ก็มีข้อเงื่อนไขต่างๆ มีข้อกำหนดที่ว่าคุณต้องไม่ออกนอกประเทศกี่วันภายใน 1 ปี 1 ปีคุณต้องอยู่ในประเทศกี่ร้อยวัน กี่สัปดาห์อะไรแบบนี้นะคะ ก็จะเดี๋ยวจะมาบอกรายละเอียดในคลิปหน้านะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ได้ใต้ช่องคอมเมนต์นะคะ สตาร์จะบอกว่าที่ที่สตาร์อยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะมีคนไทยมาลงทุนเช่นเดียวกันนะคะ แต่เราไม่สามารถที่จะบอก จำนวนเงินหรือว่าจำนวนของการลงทุนได้นะคะ แต่เดี๋ยวจะพารอบๆดูบริเวณที่แบบว่า มี คนที่เป็นสัญชาติไทยนะคะ มาลงทุนแต่เขาว่าเป็นนักลงทุนที่เป็นระดับใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ไม่ได้มาเพื่อที่จะขอสัญชาติที่นี่ เพราะว่าตัวของนักลงทุนเองนะคะ ไม่ได้มาอยู่ที่ประเทศอังกฤษเพียงแต่ว่าเขามีเงินที่จะมาลงทุนไว้ในประเทศอังกฤษนั่นเองนะคะ มาลงทุนเกี่ยวกับ เหมือนกับว่าเป็นโรงเรียนอะไรแบบนี้นะคะ เกี่ยวกับ education นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็จะมีหลายช่องทางในการลงทุนนั่นเองนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เดี๋ยวสไตล์จะมาพูดถึงนะคะ บางที่นะคะใน area บาง area ตามเกาะต่างๆนะคะ ก็สามารถที่จะใช้เงินที่ต่ำกว่า 2 ล้านนะคะ อย่างเช่น 1 ล้านหรือว่า 1.5 ล้านแบบนี้นะคะ เป็นเงินปอนด์นะคะ มาลงทุนตามเกาะต่างๆ ก็จะมี กฎที่แตกต่างกันออกไปนะคะ คุณไม่จำเป็นต้องทำธุรกิจอะไรเลย แค่เอาเงินมาฝากไว้ในแบงก์แบบนี้คุณก็จะได้กินดอกเบี้ย แล้วก็พอเหมือนเราอยู่ที่นี่ครบ 5 ปีแบบนี้นะคะ ถ้าลงทุนประมาณ 50 ล้านบาทแบบนี้นะคะ อยู่ที่นี่ครบ 5 ปี แล้วก็ยื่นขอสัญชาติแบบนี้นะคะ แต่ต้องทำตามเงื่อนไขนะคะ กฎมีบอกว่าต้องอยู่ที่นี่ครบเท่าไหร่แบบนี้นะคะ ส่วนมากแล้วนะคะ ปีหนึ่ง 365 วันคุณจะต้องอยู่อย่างน้อย 6 เดือนหรือว่า 180 วันนั่นเองนะคะ ต้องไม่ออกนอกประเทศอังกฤษแบบนี้นะคะ เพราะว่าเวลาการขอวีซ่าเขาก็จะนับรวมเวลาที่เราอยู่ในประเทศนั่นเองนะคะ นี่ก็คือ เล็ก เคล็ดลับแล้วก็เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับการลงทุนในประเทศอังกฤษนะคะ ใครที่แบบมีเงินเยอะๆแล้วอยากจะมาลงทุนที่นี่ก็ลองศึกษาเพิ่มเติมดูได้นะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรก็ลอง inbox มาถามได้นะคะ แล้วเดี๋ยวสไตล์จะ ให้คำปรึกษานะคะ โอเค วันนี้ต้องลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ